กับพี่เพนนะคะไม่ใช่พี่เพนต่างประเทศนะคะพี่เพนอีกคนหนึ่ง
เป็น
เขาเคยคุยกับอาจารย์เนี่ยค่ะไลน์คุยกับอาจารย์อะที่เขามีปัญหาเรื่องคดีอะ
จำไม่ได้
แล้วอาจารย์ก็ให้ให้พรเขาไปอะค่ะ
อ๋อ
อาจารย์จำไม่ได้หรอกคนมันเยอะมาก
อืม
แต่พี่เขาเขาก็กำลังแบบ เขาคดีเขาจบแล้วเขารอเหลือเหลือเงินนะคะ
อืม อืม
อีกประมาณสามเดือน
อืมเคยคุยกับชื่อเพน
อาจารย์ต้องเคยคุยค่ะเดี๋ยวหนูให้
ไม่ใช่แล้วแล้วอาจารย์ออกคลิปเหรอ
ไม่ค่ะไม่ได้ออก เขาแบบว่าเขาอาจารย์ไลน์ไงคะเขาว่ามาคุยกับหนูเนี่ยค่ะ
เออ เออเออเออ
ไหนก็เลยรู้เขาเป็นคนแนะนำให้ให้ฟังอาจารย์นี่แหละ
อ๋อ เพนเนี่ยผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิง
เออ เออเดี๋ยวผมพอที่จะเขาๆแล้ว
เขาจะมีคดีแล้วเขารู้สึกเขาทุกข์ไงค่ะ
เออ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 
เขาก็แบบฟังอาจารย์แล้วเขาแบบเขารู้สึก
เออ
ตื่นรู้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ยังไม่หลุดเหมือนหนูเงี้ยแบบ
อืม อืมอืม อืม
เราติดอะไรอะไรเงี้ยแต่สภาวะคล้ายๆกันค่ะ
อืม อืมเดี๋ยวมาก็จบ
ค่ะ
อืมมาก็หลุดหมดแหละ
เดี๋ยวเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาแต่หนูก็ไม่ได้บอกเขาว่าหนูมาแล้วเพราะว่าเราอะ
<laughs>
นัดกันแล้วแต่หนูอะเชื่อว่าถ้านัดกันอย่างเงี้ยไม่ได้มาหนูเลยมาก่อน
อืม อืมอืม
แต่ว่าถ้าวันนั้นเขาจะมาหนูก็มาด้วย
อืม อืมได้ เพราะว่าเขาก็ทำบุญกับผมอยู่นะ
ทำค่ะ
อ่าอ่า
ว่าเขาบอกอ๋อทำแล้วหน่อยก็เลยแบบเริ่มทำกับอาจารย์มาเรื่อย
เออ เออ แกก็ทำบุญกับผมอยู่แล้วแกก็คุยกับผมอยู่เออนานๆจะเข้ามาเวลาแกไปขึ้นศาลขึ้นอะไรเออคนเดียวกันใช่ไหมโอเคดูแล้ว
ๆใช่ใช่ค่ะ เห็นแกบอก ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่พี่เพน
อืม
นี่แกจบแล้วค่ะ
อืม
แต่เหลือที่ว่า
อืม
แต่สามีเขาก็ไม่ได้ส่งนะคะพอจบเงี้ยคือไปด้วยกันตลอดค่ะไปประมูลไปอะไรเงี้ยไปด้วยกันตลอด
อืมอืม อืม อืม อืมอืมแกก็ขอพรจากผมนั่นแหละ
ใช่ใช่แกบอก
อาจารย์วันนี้จะขึ้นศาลอวยพรเดี๋ยวผมก็ไม่มีอะไรจะอวยพรเนาะ
แต่เขาก็เหมือนได้กำลังใจนะคะเรารู้สึกเหมือนแบบ
เออ ใช่ใช่ เออ
มันมันอยากได้กำลังใจว่าเขาคนเดียวลูกสองคน
ครับครับ
ค่ะ
อืม ส่วนคุณก็ไปปฏิบัติมาเยอะ
หนูเยอะค่ะแล้วหนูอยู่วัดด้วยนะ
อืม อืมแต่ก็ไม่ได้
คือที่บ้านก็ไม่รู้ว่าหนูอยู่วัด
อืม
แบบที่บ้านไม่รู้เลยแล้วหนูออกมาหนูก็ต้องทำงานอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วพอฟังอาจารย์หนูบอกหนูโง่อยู่ตั้งนานเนี่ย
อืม
แบบทำไมเราแบบ มันอยู่โดนเขากดด้วยนะ
อืม
พอเราแล้วทำไมต้องกดเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็แค่แค่วัดเหมือนกัน
คือเรื่องทุกข์ทางใจเราก็พออยู่แล้วไปมีกฎระเบียบที่ครอบเราอีกให้เราทุกข์
ใช่ แล้วยังไม่พอแบบมันเหมือนรู้สึกเหมือนพอเรานั่งสมาธิอะเหมือนพระเขานำ
อืม
หนูรู้ว่าอาจารย์ต้องรู้จักวัดเนี้ยเพราะอาจารย์อะเคยพาหลานจะไปบวช
อืม
ที่นครปฐม
อืม อืมรู้ถ้างั้นอ่ะ เออเคยไม่ได้พาไปบวชหรอกคือคือพาไปบวชนั่นแหละพาลูกของลูกศิษย์
ค่ะ
ให้มันออกจากคุกมา
พาเราไป
เออวัดเนี้ยที่เป็นไม้สัก ไม้เยอะๆ
ใช่ค่ะที่ที่ไปแล้วจะเจอศาลาเลยอะ
อืม โอ้ยสองหมื่นนู่นค่าบวช
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูบวชก็คือต้องต้องจ่ายสองหมื่น
อืม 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 อยู่นครปฐมนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วอา
สายสายพระป่านี่แหละอืมอืม
นั่นแหละ ใช่ อืม นั่นแหละ
อืม
เนี่ยวัดเนี้ยค่ะ
อืม
แต่หนูไม่อยากเอ่ย
ไม่เป็นไรเรารู้กัน
แล้วหนู
ผมนึกภาพออกแล้ว
ใช่แล้วทีนี้พอนั่งสมาธิอ่าเขาให้ให้กำหนดอสุภะ
อืม
คือมันใช้จินตนาการนั่นแหละ
ใช่ใช่
ถามว่ามันเป็นไหมเพราะเราทำทุกวันไงคะมันมันเหมือนเป็นความจำนี่แหละ
เออ เออ
ทำทุกวันเพราะมันแต่หนูก็เคยมองนะมองคนแล้วมันเป็นกระดูกจริงๆอืม
เออไม่มันเป็นการสร้างนิมิตภาพ
อืม
พอเราสร้างอยู่บ่อยๆต่อยอดอยู่บ่อยๆเนี่ยสัญญาตัวนั้นมันผุดมันเรามองเห็นมันสัญญาที่เราทำอยู่ตลอดอ่ะมันเลยกลายเป็นอย่างนั้น
อืม มันแค่แวบเดียวนะคะคือ
อืม
กำลังเนี่ยแบบเฉยๆเลยมองไปอย่างเงี้ยเอ้า
อืม อืม
เป็นกระดูกเป็นหน้าเป็นโครงอ่ะเป็นจริงอาจจะเป็นเราอะทำแบบ
อืมอืม อืม
ทำตลอดเวลา
อืม
มันเหมือนกำหนดอยู่ตลอดเวลา
ใช่ก็มันสร้างสัญญาไง
ค่ะ
สัญญาด้วยสมาธิ
อืม
พวกเนี้ยมันมันก็เลยเป็นภาพนิมิตที่เราไปเห็นปั๊บสัญญาตัวนั้นที่เรานั่นมันก็ปรากฏ
แล้วอีกอย่างหนึ่งแล้ว แล้วอาจารย์เขารู้ได้ไงคะว่าหนูเกิดเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ
พวกเนี้ยมันมีมโนอยู่มันลึกมันมีฤทธิ์ถ้าเข้าไปข้างในแล้วน่ะ
อืม
นั่นแหละที่พระเจ้าบอกว่ามันหลงกันอยู่ข้างในนะมันเป็นภพภูมิ มันไม่มีฤทธิ์มันต้องถอนออกมาอย่างเดียวถอนทั้งหมดอะฤทธิ์เดช อภิวิชาสามอะไรคนมันไปหลงไว้ตรงเนี้ย เพราะว่าพอพอมโนเนี่ยจิตมโนเนี่ยมันเข้าไปสู่สู่ความละเอียดเนี่ยมันจะ มันเห็นความละเอียดอ่ะ
คือเขาเห็นหนูด้วยนะ
อืมสามารถที่จะจินตนาการอะไรนี่แวบเหมือนมโนยิทธิอ่ะอืม
พอหนูกำลังกำหนดว่ารู้ว่าเป็นอันเนี้ยเขาก็ทักหนูเลยค่ะหนูเอ้าแล้วรู้ได้ไงว่าเรามองเห็นคนหนูไม่ได้พูดกับใครอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม ครับอืม
เขาก็แบบทักว่าหนูก็เลยเหมือนเฮ้ย
อืม พวกจิตรู้จิตเห็นพวกเนี้ยอืม
อืมเหมือนรู้ได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่แหละกิเลส
อืม
อืมไอ้พวกจิตรู้จิตเห็นนะต้องมา ต้องเจออาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์ปั่นเล่นหมดแหละ เออทีแล้วรู้ไหมว่ากูจะปวดฉี่ตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นแบบนี้ เออ
แล้ว
เพราะว่าพวกนี้มันมันมันตามความคิดจูนความคิดกันได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพวกนี้เนี่ยมันเข้าไปในตัวมโนละเอียดมันจะจับความคิดไอ้เรื่องแบบนี้ได้
อ๋ออ๋อ
อ่าแต่ ไอ้เรื่องที่อาจารย์พูดเนี่ยมันจะไม่มีทาง ไอ้ที่แบบว่าจะหิวตอนไหนจะตอนเนี้ยคิดอะไรอยู่เนี่ยรู้ไหม
อืม
อืม มันมีไอ้คนนึงเนี่ย โอ้รู้คนนู้นคนนี้หมดเลยมาหาอาจารย์ที่กรุงเทพอาจารย์บอกทัก เนี่ยทักตอนนี้ดิมันก็ไม่รู้
อืม อืม
เออ นั่นแหละพวกนี้มัน พวกนี้มันจะสื่อกันได้อาจารย์ไม่มีมโนแล้วไง ไม่ได้มีความเป็นตัวตนอยู่ในนั้นแล้วมันก็จับจับไม่ได้เออสื่อไม่ได้
อ๋อ เขาก็จะสื่ออะไร อืม
อืม
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เออ
แล้วพี่สาวหนูอะค่ะ
อืม
เขาไปเรียนเรื่องพลังงาน
อืม
แต่หนูก็แต่หนูฟังอาจารย์นี่แหละแต่เขาก็แต่หนูแต่เขาไม่รู้ว่าหนูฟังนะแต่หนูก็ฟังเขาเนี่ยแหละ
อืม อืม อืม
หนูก็เขาก็พาหนูไปเหมือนกันแต่ว่า
อืม
หนูหนูก็รู้สึกว่ามันก็จินตนาการเหมือนกัน
ทุกอย่างอะ
อืม
สร้างมโนขึ้นมา อยากรวยสร้างพลังงานคิดบวกคิดอะไรเนี่ยกระตุ้นตัวเองตลอด
อืม
รู้สึกดีตลอด พวกโลกของจิตวิญญาณพวกเนี้ย นั่นแหละครับมันเป็นกรรมนะผมบอก คนอ่ะเพราะเพราะเราเรียนเพื่ออะไรเพื่อต้องการอยากได้ใช่ไหมทั้งอยากได้ทั้งโลกเนี่ยกิเลสหมดเลย
อืม ค่ะ
มีแต่พุทธเจ้ามีแต่ให้ออกทุกสิ่งทุกอย่างคุณวิเศษอะไรให้ออกหมดเลยไม่งั้นเราไม่พ้น
อืม
เพราะมันอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสไม่ว่าวิชาสามที่เขาเชื่อกันน่ะอิทธิปาฏิหาริย์ฤทธิเดชอะไรน่ะ เออนั่นแหละ
แล้วพอเรียนเรียนแล้วมันก็เหมือนกับ
อืม
ก็รู้ว่าพี่เขาหลงแหละแบบหลงไปกับอันนี้
อืม อืม
แต่หน่อยก็เหมือนแบบเราก็ไอ้นี่ไม่ได้
อืมเราบอกเขาไม่ได้หรอกมันเป็นความเชื่อเขาเชื่ออยู่เขามีวิบากตรงนั้นอยู่เพราะเส้นทางนี้มันต้องโดดเดี่ยว
อืม ใช่
มันต้องเฉพาะตนเฉพาะที่แบบ คือเฉพาะเราอะ
ค่ะ
คือไม่เกี่ยวข้องกับใครเลย ว่าเออเราไม่ การเวียนว่ายตายเกิดคือจะไปบอกญาติพี่น้องพ่อแม่อะไรก็ไม่ได้นะ
อืมอืม
อืมมันยากไอ้ตรงเนี้ยมันเฉพาะตนคุณมา อะไรเนี่ย โอ้โหผมกินกาแฟไป
พี่สวัสดีค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปส่งหลานก่อน
สวัสดีค่ะ
แล้วทีเนี้ย อ่า ก็ฟังอาจารย์อยู่นานเนี่ย
ฟังนานค่ะแต่ว่าหนูก็เหมือนติดอะไรอะแต่ว่าคือเหมือน
อืม
เหมือนเรารู้เนี่ยฟังอาจารย์ก็เข้าใจนะตอนนั้น
เออ มันวางเปลือก
ใช่ค่ะ
พูดง่ายๆมันวางสิ่งที่เคยทำมาเคยยึดมั่นอืม
แต่ว่ามันยัง ใช่ แต่ว่าฟังอันเนี้ยรู้หมดที่เรื่องทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแบบมันปล่อยมันก็สวัสดีค่ะมันปล่อยไอ้นี้ไปหมดเลยค่ะ
อืม
บุญธรรมดาถ้าเรารู้สึกอยากช่วยใครก็คือเราช่วยอย่างนั้น
เออ อันนั้นอันนั้นครับเขาเรียกว่าทานการให้ทานการสละออกในมนุษย์มีอยู่แล้วเขาเรียกว่าเมตตา
ค่ะ
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามีอยู่ในมนุษย์ปกติโลกของวิญญาณไม่มี โลกของวิญญาณหวังผลทั้งนั้นแหละ อืม
อาจารย์ต้องถาม <laughs> คือมันได้จริงๆนะพลังงานอะหมายความว่าพอพี่เขาไปทำอะค่ะ
อืม อืม
แล้วพอเขาเรียนได้สักพักหนึ่งอะเขาก็ได้จริงๆอะมันคือ
อืม มันมีพลังไง มันได้ แต่มันไม่ได้ทุกครั้งหรอก นะฮะมันไม่ได้ตลอดหรอกอย่างนั้นทุกคนก็ไปทำอย่างนี้ก็รวยกัน
อืม
ทั้งโลกสิ
อืม
ถูกไหมฮะ มันเป็นจินตนาการบางคนมันได้บางคนมันไม่ได้ นะฮะคือ ผมจะพูดยังไงบางคนเนี่ยบางอย่างนะเป็นโรคป่วยอยู่มีคนไปให้กำลังใจแม่งหายป่วยเฉยเลยอย่างเงี้ยมันก็มีมันเป็นอุปทาน
อ๋อ
เออถามว่ามันได้ตลอดไม่ได้ตลอดหรอกนะฮะถ้าได้ตลอดแล้ว ทุกคนไม่จนหรอกเอาอืม
หนูถึงว่าไม่ได้ทุกคน
นะฮะ เออนั่นแหละเพราะว่าฉะนั้นน่ะเราต้องเชื่อในความไม่เที่ยงของมัน เออ
อืม
ทุกคนน่ะเศรษฐีรวยๆอ่ะเขาเขาไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
เขาต้องทำ
อืม
เห็นไหมส่วนนี้มันเป็นส่วนกำลังใจแค่นั้นเองการไหว้เจ้าการนิดๆหน่อยๆอ่ะแต่สิ่งที่จะได้มาคือการกระทำของเราจริงๆ ทุกไหนสิ่งที่ใดที่เราทำไม่ว่าทางโลกหรือทางอะไรเนี่ย อ่าเราต้องทำมันมันถึงจะได้มาเหมือนเราไปอ้อนขอวอนขอว่าเราจะต้องอิ่มข้าวเนี่ยเราหิวอยู่เนี่ยไม่มีทาง นะปัจจตังเลยตรงเนี้ยต้องกิน อืมแต่จินตนาการบางอย่างเนี่ยมันสร้างมโนภาพได้ อืม
คือคำถามหนูเยอะเพราะหนูเจอมาเยอะแล้วเพิ่งเพิ่งไปมากับกับเพื่อนพี่แล้วก็
อืม
ไปกับพี่ไปกับย่าไปแล้วไปพวกเนี้ย
เออ อืม
แล้วหนูก็แบบไปห่างๆแต่ก็ไปนั่งด้วยนะ
เออ
แล้วนี่ล่าสุดก็คือไปดูดวงกับ เขาเรียกว่าอาม่าที่เป็นเจ้าแม่กวนอิมอ่ะ
เออ
แล้วเขาก็จับมือ <laughs> หนูก็ต้องไปกับเขาอะต้องไปดูแล้วหนูก็ไม่ได้อยากรู้อะไร
อืม อืม อืม
เขาก็จะจับแล้วเขาก็จะวนๆหนูอยากรู้อะไรหนู
เออ อืม
หนูอยากรู้หนูก็บอกว่าหนูอยากรู้ว่าหนูทำงานอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะวนๆแล้วเขาก็จะบอกแต่จริงๆอะเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะทำอะไร
เออ อืม อืม
อืมอะไรอย่างเงี้ย
นั่น
แล้วอันนี้คืออะไร
<laughs> ไม่สนใจมันนะ ไอ้โลกของความเชื่อเป็นอุปทาน
อืม
ใครก็ทำนายอะไรได้หมดแหละ นะฮะ อาจารย์ทำนายได้หมดแหละ แต่ไม่มันไม่ใช่ทางเนี่ย แล้วอาจารย์ก็ไม่มีแบบนั้นด้วยถ้าจะไปเรียนศาสตร์พวกนี้พวกนี้มันต้องเรียนศาสตร์ขึ้นมา ศาสตร์
อืม
อ่าศาสตร์เกี่ยวกับ อ่า เขาเรียกอะไร ศาสตร์ของมันอะ
โหราศาสตร์หรือเปล่า
เออโหราศาสตร์อ่ามันใช้การคำนวณวิเคราะห์ เทียบเคียงวันเดือนปีเอามา ใช้ใช้ประสบการณ์เหมือนกันนะเพราะว่าคนเรามันไม่เหมือนกันใช้ประสบการณ์ในการดูอ๋อคนที่เกิดปีนี้แบบนี้แบบนี้ใช้สถิติ
อ๋ออันอันนั้นต้องใช้วิทยาศาสตร์ค่ะ
เออใช้สถิติที่เขาทำมาด้วย
ค่ะ
เออมันก็เป็นศาสตร์แต่มันไม่จบศาสตร์พวกนี้ยังไงก็ไม่จบ
โอเค
มีศาสตร์ของพุทธเจ้าเท่านั้นจะจบ ของพุทธเจ้ามีถอนออกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องเฉพาะตนมันเป็นคนกลุ่มนี้มันน้อย
อืม
อืมคนกลุ่มที่ต้องการสนองตัณหาตัวเองต้องการในสมหวังน่ะมันเยอะเพราะว่ามนุษย์มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
อืม มันเป็นความโลภ อวิชชาตัณหาอุปทานมันมีตัณหาไงเพราะความไม่รู้ก็เลยแสวงหาอยากได้อย่างนี้อย่างนี้ก็ตัณหาไงก็อุปทานไงสร้างจินตนาการขึ้นมาก็เป็นจริงๆอ่ะเชื่อจริงๆไอ้มโนภาพอย่างนั้นก็เหมือนคนไปเชื่อพญานาคมีพญานาคจริงนะ
อืม
มันสร้างจินตนาการเข้ามาครอบแล้วมันมันเห็นจริงๆบางทีอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนเห็นจริง
อาจารย์ไม่เคยเห็นอะไรเลย เออ เนี่ยอาจารย์มาอยู่ที่นี่อาจารย์บอกผีที่เนี่ย ลูกศิษย์บอกว่าเนี่ยเห็นมันห้อยอยู่ตามต้นไม้เออมา เออผมนอนมาเนี่ยตัวนี้อ่ะปีกว่าแล้วผมยังไม่เคยเห็นเลยเออเห็นแต่หน้าเมียน่ะลุกขึ้นมาอุ้ยหน้าไม่ล้าง ครูก็ไม่ล้างเหมือนกัน นั่นแหละมันเป็นเรื่องปกติ
ๆโอเค
ไอเนี่ยเรื่องชีวิต ปฏิบัติเท่าไหร่ก็ไม่จบธรรมะน่ะมีมีแต่เอาเข้า มีแต่ทรมานมีแต่ทุกข์เพราะมันไม่ใช่ทาง เส้นทางของพระเจ้าคือปัญญาแต่ผู้จะมีปัญญามาชี้กันแบบเนี้ย มาสอนกันแบบเนี้ยมัน ไม่ต้องไปพูดถึงหรอก เพราะเธอก็ปฏิบัติมาเยอะแล้วเธอก็หามาเยอะอืม มีแต่เอาเข้า มันหายากครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็มีแต่รู้เก่งไปหมดแล้วพระอรหันต์ทั้งหลาย อืม
รู้รู้ด้วยนะว่าเราระดับไหน
อืม
อย่างเงี้ย
อืม นั่นแหละมันมันรู้แต่ เรื่องอะไรบ้าบอนั่นแหละมันไม่มีระดับหรอกธรรมะพุทธเจ้าอ่ะนะฮะ พระองค์บอกว่าเธอเดินตามมรรคมีองค์แปดนะ มนุษย์สมบัติเกิดขึ้นกับเธอแน่นอนเธอไม่ตกอบายแน่นอนเจ็ดชาติเป็นของเธอ นั่นแหละคือคือในไอ้มรรคมีองค์แปดของพระเจ้าเนี่ยยังไงเธอก็ไม่ตกนรกไม่เป็นเดรัจฉานแน่นอน แค่นั้นแหละพุทธเจ้าบอกว่าไว้แค่นั้นเดี๋ยวว่าเธอสะสมตรงนี้ไม่เกินเจ็ดชาติเดี๋ยวจะมีผู้รู้มา มาอะไรมาปลดล็อกให้เธอมาอธิบายอย่างเช่นพุทธเจ้านั่นแหละ ที่ท่านก็ออกมาค้นหาอาจารย์ก็ออกค้นหาเหมือนกัน แต่ออกค้นหาทางใจนะไม่ได้ออกค้นหาออกไปแสวงหาตามครูบาอาจารย์นะ อืมพุทธเจ้าออกไปแสวงหามาแล้วสุดท้ายก็มาค้นพบตัวเองที่ที่จิตเพราะว่านางสุชาดาไปกระตุ้นแค่นั้นแหละเอามันปุ๊บก็ตรงนี้เลยมันเห็นว่าตัวเองโง่หลงหมดเลย ถอนออกมาก็ไปบอกใครไม่ได้ต้องไปตรัสรู้ธรรมก่อน ถึงจะออกช่วยโลกได้นั่นแหละ โอเคเดี๋ยวไปส่งร้านก่อน